โรงเรียนบ้านนาม้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามเพจทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นการไลฟ์สดเฉพาะกิจนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขณะนี้เนี่ยผมอยู่บริเวณโรงเรียนบ้านน้ำม้านะครับของบ้านน้ำม้านะครับก็อยู่ในเขตของอำเภอเชียงของ หลวงปู่เนี่ยนะครับท่านมีความเมตตานะครับให้นำนมนะครับให้มอบให้กับเด็กนักเรียนนะฮะเด็กเล็กนะครับ ประมาณเก้าสิบกว่าคนนะครับเดี๋ยวเราลงให้สักคนละแพ็คเนาะลงสักร้อยแพ็คเลยนะครับ ให้เด็กแบ่งกันทานนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณ หน้าโรงเรียนบ้านน้ำม้านะครับนี่เป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับผมครับครับ
อ๋อเมื่อสักครู่นี้ได้กราบหลวงตาบุญชื่นแล้วนะครับ
ครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้แล้วพาเด็กๆมากราบด้วยโอ้เยี่ยมเลยครับหลายๆโรงเรียนก็ทำอย่างนี้นะ
เอาน้ำผึ้งป่าแม่ฮ่องสอนมาฝากด้วยครับ
เอาน้ำผึ้งป่ามาด้วยถวายไปแล้วใช่ไหม
ครับมากราบ ถวายเรียบร้อยครับ
หลวงตาเนี่ยจะบอกเลยว่าหลวงตาบุญชื่นเนี่ยฉันน้ำผึ้งมะนาว
ครับนี่นี่ของ
ท่านฉันทุกวัน
ของป่าแม่ฮ่องสอนเลยครับ
อ๋อมาจากแม่ฮ่องสอนเลยนะป่าแน่ๆ
ครับ ครับป่าแน่ๆครับ
โอเคครับ ก็เด็กเด็กนักเรียนเด็กเล็กนี่มีกี่คนครับพอครับ
มีเก้าสิบเก้าคนครับ
เก้าสิบเก้าคนอ้าวเด็กนักเรียนโหเด็กเล็กเก้าสิบเก้าคนนะฮะ อ่า ช่วยได้นะครับพี่ช่วยช่วยช่วยหยิบเลยเอื้อมหยิบทางหน้าต่างได้เลย
ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตไลฟ์สดไม่ไม่ได้ช่วยนะพี่ขออนุญาต นะฮะก็หยิบเอามือเอื้อมหยิบได้เลยครับ หยิบได้เลยครับช่วยกันหยิบได้เลย อ่ากะเอาหนูกะเอาให้สักร้อยแพ็คอ่ะ ก็ ไปก่อนได้เลยไปขึ้นลงน้ำได้เลย บอกไปลงน้ำได้เลยครับ ถ้าเจอนมก็เอานมขึ้นก่อนเลยแล้วเดี๋ยวไปถ่ายกันบอกเขา
ลงในโรงเรียน
อ๋อน้ำลงในโรงเรียนไง สองคันรถไปเลยในโรงเรียน พอแล้วเหรอ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเอาอีก ครับสวัสดีครับพี่ต้อย ครับ ครับโอ้พอดีโทรโทร อาจจะบอกว่าให้พี่ไป ที่นู่นพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์บอกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอก เดี๋ยวผมไลฟ์สดก่อนแป๊บนึงครับพี่ เอาเอาลงอีกเอาลงอีกยังไม่ถึงห้าสิบเลย เยอะๆเด็กเก้าสิบเก้าคนคนละแพ็คเลยแมวแบ่งกันคนละสองกล่องแมว
เด็กกี่คนนะเก้าสิบเก้า
อ่าเอาลงอีกเอาลงอีกไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยรูปหล่อไป เอื้อมเอื้อมไปหยิบข้างๆเลยนู่นเลยไปเอาข้างๆเลย ก็ ถ่ายเทนะครับ สิ่งของต่างๆเนี่ยที่ใครนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นท่านไม่ได้เอาอะไรเลยนะครับผมพยายามจะบอกเสมอนะครับบางท่านจะไม่รู้โอ้ยโอ้โหรถกันมีสิบคันเลยมาขนกันไปไม่ใช่นะเขาคัดแยกกันเอาลงเลยให้เด็กเลยไม่เป็นไร นะครับก็ เอาไปตั้งเป็นโรงทานหมดนะครับจะมีการคัดแยกนะระหว่างรถคันกระบะสีเหลืองเนี่ยนะฮะก็จะนำพวกยาเวชภัณฑ์นะครับ แล้วก็นมขนมนะครับ ทุกอย่างนะที่ไม่ใช่น้ำดื่มนะครับจะมาใส่คันนี้นะครับเพื่อ ง่ายต่อการนำลงบริจาคนะครับเนี่ยจะแยกว่าเออฝั่งขวาเนี่ยเป็นนมนะฝั่งซ้ายก็เป็นเป็นขนมเป็นอะไรเงี้ยฮะเครื่องดื่มต่างๆนะครับแล้วก็มีแช่ให้เจ้าหน้าที่ได้ดื่มกินกันนะฮะอยู่หลังรถคันสีเหลืองนะครับ ส่วนน้ำดื่มเนี่ยเราก็จะมีรถจิตอาสาซึ่งเป็นทั้งจากอบตทั้งจากหน่วยกู้ภัยต่างๆเนี่ยนะฮะมาช่วยกันนะครับลำเลียงนะครับเมื่อเต็มแล้วก็จะไปบริจาคนะครับตามโรงเรียนนะครับตามโรงพยาบาลตามวัด นะครับศูนย์เด็กเล็กต่างๆซึ่งเมื่อเช้าเนี้ยก็นำทั้งนมทั้งน้ำทั้งขนมนะฮะอย่างท่านผู้ชมถ้าดูไลฟ์สดผ่านเพจทั่วไทยนิวและและรวมถึงเพจเป็นข่าวนะครับจะทราบดีว่า เพิ่งนำไปบริจาคให้โรงพยาบาลพยุพราชเชียงของนะครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายอันนี้บรรยากาศสดๆนะฮะน้องๆโอ้โหหนูๆก็มาช่วยกันขนนะฮะโรงเรียนบ้านน้ำม้านะครับ นมจะๆเลยฮะโอ้โหนี่หลวงปู่เมตตามากนะครับ ขอบคุณครับ ก็มีการขนน้ำนะครับ อ่าไปฮะทั้งเครื่องดงเครื่องดื่มน้ำหวานนะครับอ่าของหลวงปู่นะครับ ไป บ๊ายบายครับผม ก็เป็นคณะครูของโรงเรียนน้ำม้าครับพาเด็กๆมาโอ้โหน่ารักมากนะครับโรงเรียนนี้เข้มแข็งมากนะครับ แล้วก็จิตอาสาทุกคนนะครับก็เข้มแข็งมากสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะไลฟ์สดนะฮะให้ พี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศเนี่ยได้รับทราบนะครับถึง ว่าคณะศิษย์เนี่ยจะนิมนต์ หลวงตาบุญชื่นเนี่ยจำวัดที่วัดไหนวันนี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้อง เผยเป็นในๆเลยว่าวันนี้คงไม่ให้เดินไกลมากแล้วก็ล่วงเลยเวลามากอย่างเมื่อวานนี้ นะครับเพราะว่า ห่วงเรื่องสุขภาพนะครับของหลวงตานะครับ จะสังเกตเห็นว่าก็มีน้ำกองเต็มไปหมดซึ่งรถบรรทุกน้ำเนี่ยก็จะไล่ขับรถตามเก็บนะครับเมื่อเต็มแล้วก็นำไปบริจาคตามโรงเรียนนะครับ ตามโรงพยาบาลรพสตนะครับ โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กนะฮะแล้วก็วัด แล้วเดี๋ยวจะมีการตั้งโรงทานนะครับทุกที่ที่ หลวงตาบุญชื่นเนี่ย แวะพักจำวัดนะครับก็จะมีการตั้งโรงทานทั้งน้ำทั้งเครื่องดื่มทั้ง ขนมนมเนยต่างๆยาเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับจำนวนมากเลยนะฮะ เป็นหนึ่งถึงสองคันรถเต็มๆนะฮะก็ถือว่าเยอะนะฮะแล้วก็วางให้ใครอยากหยิบอะไรก็หยิบกันไปนะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับภาพอาจจะสั่นไหวนิดนึงเนื่องจากผมใช้มือนะครับจับอยู่ไม่ได้ผ่านไม้กันสั่นแต่อย่างใดนะครับ เราปิดเบรกกันไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอยู่นะครับผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ แล้วก็เพจเป็นข่าวของจังหวัดเชียงรายนะครับและอีกหลายๆเพจที่นำลิงก์สัญญาณไปนะครับออกอากาศนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมใครกดไลค์ใครกดแชร์ใครกดติดตามขอให้รวยๆขอให้อานิสงส์บุญครั้งนี้ไปถึงท่านด้วยสวัสดีทุกท่านครับ